บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ ขอความสันติความปราณีความจำเริญจากผู้เป็นเจ้าได้ประสบแด่พี่น้อง ชาวไทยทุกท่านนะครับ ทั้ง มุสลิมีนและพี่น้องร่วมชาติทุกท่านนะครับ เนื่องใน วโรกาสที่เดือนรอมฎอนนะครับ อันประเสริฐ ซึ่งปีนี้เป็นปีที่ตรงกับฮิจเราะห์ศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบสอง นะครับ ตรงกับพุทธศักราช สองพันห้าร้อย หกสิบสี่ นะครับ ในนามของคณะกรรมการสถาบันวะสฏียะห์เพื่อสันติภาพและการพัฒนาสำนักจุฬาราชมนตรีก็ต้องขอถือโอกาสนี้นะครับ ซึ่งเป็นโอกาสที่มีความจำเริญ ได้อำนวยพรให้กับพี่น้องประชาชนชาวไทยทุกท่านนะครับ ได้รับความสุขความเจริญ ความมั่นคง ความมั่งคั่ง ความยั่งยืนในการดำเนินชีวิตนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือขอให้ ประเทศไทยของเรา ขอให้พี่น้องร่วมชาติ ของเรานะครับ ได้ รอด ปลอดภัยนะครับ จากสถานการณ์หรือวิกฤตการณ์โควิด สิบเก้า นะครับ ซึ่งเรากำลังประสบกับภาวะเหล่านี้อยู่นะครับ ก็ขอขอดุอาหรือขอพรจากพระผู้เป็นเจ้าได้ ได้ได้ได้ให้เราได้แคล้วคลาดได้มีความปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บนะครับ ที่ที่แพร่ระบาดอยู่ในปัจจุบันนี้นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยเดือนรอมฎอน หรือเดือนที่พี่น้องมุสลิมกำลังถือศีลอดนี้เนี่ยครับ ถือว่าเป็นเดือนที่ พระผู้เป็นเจ้าได้กำหนดให้ พี่น้องมุสลิมได้ ได้อดอาหารได้ถือศีลอดเพื่อที่จะได้ให้ได้รู้ถึงความยากลำบากนะครับของของพี่น้องชาวโลกนะครับ การรับรู้ถึงความยากลำบากนั้นก็จะก่อให้เกิดผลของการที่มีความรู้สึกในความทุกข์ในความอดอยากในความหิวโหย เพื่อที่จะให้มนุษย์นั้นได้ ได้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 ช่วยกันแบ่งปันนะครับ ได้ได้ได้มีจิตใจในการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะครับ นี่คือเจตนารมณ์ ที่งดงามนะครับ ที่อยู่เบื้องหลังของการถือศีลอดนะครับ ก็อีกครั้งหนึ่งขอถือโอกาสอัน ดีงามนี้นะครับ ให้พี่น้องชาวไทยทุกท่านนะครับ ได้รับความสุขความเจริญ โดยทั่วกันนะครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์ วัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์